เขามาจูบหน้าผากก่อนค่ะ ตอนนั้นเป็นต่อหน้าคนทั้งกองเลยค่ะ นั่งอยู่บนโซฟาค่ะ แล้วก็โน้มตัวมาข้างหน้า แล้วเขาก็โน้มตัวมาจูบที่ไหล่หนูค่ะ
พี่ทำอย่างนั้นบ้าง
แล้วพอหนูหันไปเขาก็ถามว่ารักพ่อไหม ต้องบอกตามตรงว่าตอนแรกเลยแรกสุดเลยหนูคิดว่าเขาเป็นคุณแม่
LGBT อืม
หนูไม่คิดว่าเขาเป็นผู้ชายค่ะ
อืม
เอาเรื่องให้ถึงที่สุดค่ะ เพราะว่าเขาก็ยังไม่ยอมรับอยู่ดีค่ะ
เป็นเรื่องบันเทิง หลังมีการแฉวงการบันเทิงเพราะ 3 นักแสดงรวมตัวกันแจ้งจับอดีตผู้จัดการดาราดังทำอนาจารคุกคามทางเพศ แฉพฤติกรรมทั้งกอดจูบ หึงเข้าฉากเลิฟซีนนักแสดงชาย จนดาราในสังกัดพากันผวาแห่กันยกเลิกสัญญาเพียบ เรื่องนี้มีการแฉเปิดชื่ออดีตผู้จัดการดัง ผ่านเพจอีกี้จูบุจูบุว่า คนนี้เป็นอดีตผู้จัดการส่วนตัวของพิธีกรดังแมทธิวดีน ชื่อว่าซอโซ่ และอยู่ในวงการบันเทิงมานาน ชอบแทนตัวเองว่าพ่อและอยู่กับแก๊งเดียวกันกับโน้ตหรือนางสาวชาคริยา สมุทรคีรี อดีตผู้จัดการของ 3 ดาราดัง ลิเดีย พลอยเชอร์มาน แอริน ที่ดาราดังประกาศปลดการเป็นผู้จัดการส่วนตัวด่วนในเวลาไล่เลี่ยกัน ล่าสุดกันจอมพลังและผู้เสียหายไข่มุก พราว และไมฮาเร็ม จากผู้เสียหายเบื้องต้นประมาณ 7 คน เผยกับสื่อว่าถูกคุกคามทางเพศด้วยการจับเนื้อต้องตัวลักษณะการลูบต้นขา มีบางคนถูกดึงไปจูบไปกอด ส่วนในเรื่องของการทำงานก็จะใช้มือไปสัมผัสบริเวณหน้าอกของน้องๆผู้เสียหาย หนักสุดคือจูบ ซึ่งนักแสดงบางคนได้มีการขอยกเลิกสัญญา พร้อมระบุว่ามีพฤติกรรมคุกคามทางเพศ ซึ่งผู้จัดการรายนี้ยอมรับ แต่มีการบอกว่าผู้เสียหายยินยอมทำให้กลุ่มผู้เสียหายรู้สึกไม่ปลอดภัย และอาจถูกสังคมมองไม่ดี จึงตัดสินใจรวมตัวกันมาแจ้งความ
มีการ ขอจับมือค่ะ ตอนอยู่บนรถ แล้วก็ขอกอดตอนอยู่บนรถค่ะ
อืม
ตอนที่อยู่ด้วยกันสองคน ซึ่งหนูก็ถามเขาว่า จับทำไมหรอ กอดทำไมหรอ เขาก็บอกว่า เขาก็ไม่พูดอะไรค่ะ แล้วหนูก็บอกว่าก็กอดไปแล้วหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะบอกว่าก็มันไม่เหมือนกันเพราะว่าตอนนั้นมีคนอยู่เยอะ
อืม
แต่เวลาที่ไปที่บ้านเขาอะค่ะ เขาก็ ตอนนั้นหนูพาพี่ชายไปด้วย
อืม
แล้วเวลาที่พี่ชายหนูเข้าห้องน้ำอะค่ะ เขาก็จะดึงหนูไปกอด แล้วก็ไปจับมือค่ะ หนูจะมีการเวิร์กช็อปกับเพื่อนผู้ชายหรืออะไรเงี้ยค่ะ ก็จะมีการกอดกันอะไรกันปกติ เพราะว่าเราเล่นเป็นเพื่อนกัน
อืม
เขาก็บอกว่าแบบเห็นละเลือดขึ้นหน้าเลยตาขึ้นแบบเหมือนร้อนขึ้นหน้าเลยอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อืม
แล้วเขาก็ไม่อนุญาตให้หนูไป ทานข้าวกับเพื่อนนักแสดง
อืม
แล้วก็ไม่อนุญาตให้ใครรู้ที่อยู่ของหนู แล้วก็ไม่อนุญาตให้ฟอร์กับนักแสดงชายท่านอื่นอ๋อแล้วก็มีจูบไหล่ตอนที่อยู่ในกองถ่ายค่ะคือ
อืม โอ้ อืม
เขามาจูบหน้าผากก่อนค่ะตอนนั้นเป็นต่อหน้าคนทั้งกองเลยค่ะมีคนในกองเห็นอยู่แล้วก็
โอ้ อืม
หนูก็นั่งอยู่บนโซฟาค่ะแล้วก็โน้มตัวมาข้างหน้า แล้วเขาก็โน้มตัวมาจูบที่ไหล่หนูค่ะแล้ว
พี่ทำไมมองกล้อง อืม
พอหนูหันไปเขาก็ถามว่ารักพ่อไหม
อืม
ต้องบอกตามตรงว่าตอนแรกเลยแรกสุดเลยหนูคิดว่าเขาเป็นคุณแม่
LGBT อืม
หนูไม่คิดว่าเขาเป็นผู้ชายค่ะ
อืม
พอวันที่มาเจอเขาครั้งแรกค่ะเขาก็พาแฟนเขามาด้วย
อืม
หนูก็เลยอ๋อเป็นผู้ชายแต่เขามีแฟนไงหนูก็ไม่ได้รู้สึกว่าแบบมันจะอันตรายอะไรขนาดนั้นหลังจากฉีกสัญญาแล้วก็มีครั้งล่าสุดที่คุยกันก็คือวันที่งานกาล่างานภาพยนตร์ผู้เช่าค่ะ
อืม
วันนั้นเขาเหมือนเดินมาทัก เหมือนทักพี่พาวว่าแบบ จะด่าทีเดียวเลยแล้วก็พูดประมาณว่าก็ขอให้มึงไปได้ดีแล้วกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ซึ่งหนูรู้สึกว่าการที่เขาพูดแบบนั้นนะคือเขาไม่ยอมรับเลยว่าเขาทำอะไรผิดไปแล้วเหมือนเขาไม่ได้สำนึกอย่างที่เขาพูดอะค่ะ
อืม
ตอนแรกเขาขอโอกาสพวกเราแล้วแล้วเราก็ให้โอกาสเขาแล้วแต่ว่าสุดท้ายแล้วเขายังมาพูดแบบนี้กับเด็กอีกอะ หนูก็เลยรู้สึกว่า มันยอมกันไม่ได้ละ
อันนี้คือมันเป็นแผลใจให้กับเราแล้วก็เพื่อนๆเลยไหมครับ
เป็นแผลใจมากค่ะ
อืม
เป็นแผลใจมากๆ
ขออนุญาตสอบถามที่
เอาเรื่องให้ถึงที่สุดค่ะเพราะว่าเขาก็ยังไม่ยอมรับอยู่ดีค่ะ
อืม
คือไหนๆวันนี้มันก็เป็นข่าวแล้วเนอะนะก็ถือว่าผมเข้ามาช่วยเรื่องนี้แล้วนะก็ให้ทุกคนแล้วกันใครที่ได้รับผลกระทบเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับนะท่านก็สามารถแจ้งเข้ามาได้นะทางผมเนี่ยก็ยินดีให้ความช่วยเหลือนะครับเพราะวันนี้น้องๆเนี่ยเขารวมตัวมากันถึง7คนแล้วนะครับก็ถ้ามีใครนะที่ เจอพฤติกรรมในลักษณะแบบนี้แล้วต้องการความช่วยเหลือท่านทักมาแล้วกันเราก็ยินดีให้ความช่วยเหลือนะครับนะถ้าสมมุติท่านไม่อยากจะดำเนินคดีรู้สึกว่ามันเนิ่นนานไปท่านก็สามารถมาเป็นพยานช่วยน้องๆได้นะครับผมว่ามันก็เป็นสิ่งที่ดีเหมือนกันนะครับเวลานี้คือ ไหนๆมันมีโอกาสแล้วนะพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านให้ความสนใจทางเจ้าที่ตำรวจทางท่านผู้กำกับมาดูแลเรื่องนี้ด้วยตัวเองนะครับผมก็ถือว่าเป็นโอกาสอันดีนะครับก็อย่างน้อยก็เป็นการปรามหรือว่าไม่ให้เกิดพฤติกรรมในลักษณะแบบนี้ขึ้นอีกไม่ใช่แค่เขาหมายถึงคนอื่นๆด้วย